สวัสดีค่ะทุกคนมาแล้วมาแล้วคุณยายสไตล์เดิมๆนะคะ มาแล้วค่ะขอบขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตามมากๆเลยนะคะ ขอบคุณทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าทุกๆคนเลยค่ะ วันนี้คุณยายมานี่เลยค่ะ ฮอร์โมนไข่กับฮอร์โมนนมสดคุณยายจะเรียกว่าสองเกลอนะคะ ซึ่งเขามีสรรพคุณทำให้ ดอกขั้วดอกขั้วผลแข็งแรง เหนียวทนนี่แหละค่ะแล้วก็เร่งดอกเร่งใบใช้ได้ทั้งพืชผลพืชดอกนะคะสองตัวนี้คุณยายจะใช้ผสมกันนะคะ ส่วนวิธีทำอ่ะเดี๋ยวไปดูนะคะ ว่าเดี๋ยวคุณยายจะทำวิธีทำให้ดู แต่วันนี้คุณยายจะมาใช้สองตัวนี้ลดก่อนแล้วเดี๋ยวไปดูวิธีทำของคุณยายนะคะ เนี่ยค่ะ คุณยายจะใช้รดน้ำ เนี่ยค่ะ พืชผักของคุณยายเขียวสดเลยเห็นไหมคะ ทุกต้น เนี่ยค่ะ ใช้สองตัวนี้แหละค่ะ นี่แหละค่ะ คุณยายก็จะใช้ พอดีสายยางเสียบไว้พอดีแล้วค่ะ <laughs> ก็จะใช้ดีเลยค่ะ อันนี้สูตรของคุณยายนี่ไม่ต้องหมักนะคะทำแล้วใช้เลยค่ะ ทำแล้วใช้เลยนะคะ คุณยายจะประมาณการ สองช้อนโต๊ะ แต่น่าจะเกินแล้วค่ะเนี่ยสองช้อนโต๊ะ คุณยายใช้แล้วก็ ผสมเสร็จแล้วก็มาราดรดต้นไม้ของคุณยายเลยค่ะ ไม่ต้องหมักสูตรนี้ไม่ต้องหมักใช้ได้เลยค่ะ โทษทีนะคะ เนี่ยค่ะราดไปเลยค่ะราดรดต้นไม้คุณยายจะสาดแบบนี้นะคะ สไตล์ใครสไตล์มัน เนี่ยค่ะ คุณยายจะสาดไปเลย ชะอมมะนาวกะเพราต้นไม้ดอกของคุณยายได้หมดค่ะ นี่ช่วง จะเที่ยงแล้วนะคะ ประมาณ สิบเอ็ดโมงกว่าแล้วค่ะ คุณยายจะใช้รถเวลานี้ค่ะ นี่ค่ะราดได้หมด ไม่ต้องกลัวเลยค่ะเพื่อนๆ ขอตั้งกล้องหน่อยนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันนะคะ สูตรของคุณยายมียังไงบ้าง สามารถใช้รถราดได้เลย ไม่ต้องหมัก ไปค่ะ อันนี้นะคะ คุณยายจะฮอร์โมนไข่ทีเดียวเลยค่ะ ก็จะตอกไข่เลยนะคะ สี่ฟอง วันนี้จะใช้ไข่สี่ฟองค่ะ ใส่ไปเลย นะคะ เมื่อกี้ เทคนิคนิดหน่อย <laughs> นะคะ ใส่ไปเลยใช่ไหมคะ แล้วก็คุณยายก็จะใส่กระทิงแดงครึ่งขวดนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นสูตรที่เร่งด่วนเราไม่ต้อง หมักเลยค่ะ ทำแล้วใช้เลย นี่ก็ประมาณสี่ช้อนนะคะ เพื่อนเพื่อนสี่ช้อนนะคะ คุณยายใส่เลยค่ะ แล้วก็นมเปรี้ยว นมเปรี้ยวนี่ใช้หนึ่งกล่องนะคะ จะมีจุลินทรีย์เยอะมาก ขออนุญาตค่ะกรรไกรลืมใส่ไปเลยค่ะนมเปรี้ยว ใครจะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะนมเปรี้ยวเราไม่ว่ากัน แล้วก็ปิดขวดเขย่าเลยค่ะ เนี่ยค่ะแล้วเราก็ ราดรสได้เลย ไม่ต้องหมักสูตรคุณยายนี่สูตรนี้ไม่ต้องหมักนะคะจุลินทรีย์เอ้ยฮอร์โมนไข่สูตรนี้ไม่ต้องหมักนะคะ แต่อย่าลืมนะคะเพื่อนๆอย่าปิดแน่นนะคะ เขย่าเลยค่ะ เขย่าเพื่อให้ไข่แตกแล้วเดี๋ยวคุณยายจะไว้ในตู้เย็น จะไว้ในตู้เย็นนี่แหละค่ะ ใช้ได้เลยสองสามวันสามวันลดทีนะคะผสมน้ำต่อน้ำยี่สิบลิตร สองสามวันเราก็ลดทีหนึ่ง ช่วงที่พืช ฮอร์โมนไข่นี่สำหรับพืชที่เริ่มต้นแตกยอดออกมาแล้วนะคะแตกยอดออกมาแตกใบออกมาแล้วก็ใส่ได้เลยค่ะ ส่วนผักคะน้าพอเขาเริ่มแตกมาประมาณสัก ครึ่งนิ้วหรือนิ้วหนึ่งแล้วก็ลาราดรดด้วยตัวนี้แล้วค่ะสองสามวันรับรองได้ผักจะงาม นะคะ เดี๋ยวเราไปทำฮอร์โมนนมสดต่อนะคะอันนี้ฮอร์โมนไข่ก่อน เอาละค่ะ เขย่าแล้วเดี๋ยวคุณยายก็ไปผสม เปิดปากขวดไว้นิดๆนะคะอย่าปิดแน่น เดี๋ยวมีเหตุเอาละค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตามนะคะขอบคุณมากๆค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ อ่ามาเลยค่ะพอดีนมคุณยายตัดไปแล้วยังไม่ทันไรเลยก็จะมีนมสดนะคะคุณใช้คุณยายใช้นมสดสามกล่องแล้วก็นมเปรี้ยวกล่องหนึ่งแล้วก็ผงชูรสแล้วก็ยาบำรุงกำลังอะค่ะ นี่แหละค่ะคุณยายตัดไว้แล้วเมื่อกี้นี้ไม่ทันได้นั่น สูตรนี้เราจะ ไม่ต้องหมักนะคะใช้เลยเพราะสูตรคุณยายใจร้อนค่ะสูตรนี้ปกติเราจะหมักเอาไว้สามวันเจ็ดวันอันนี้คุณยายไม่หมักแล้วค่ะ สูตรนี้จะทำแล้วใช้เลยนะคะ ทำเช้าบ่ายเย็นเราทำใช้ได้เลยค่ะเพราะว่าคุณยายจะใส่ ช่วงตอนเย็นๆนะคะบ่ายๆนี่ก็ใช้ได้เลย ใส่ไปเลยนะคะ นมนี่จะมีโปรตีนสูตรนี้ทำให้ดอกแข็งแรง ก้านดอกแข็งดอกทนค่ะเนี่ยสูตรเนี้ย เพื่อนๆ ไม่ต้องห่วงเลยค่ะแตกยอด ก้านดอกดอกผลนี่แข็งแรงมาก คุณยายตัดใส่ขวด แล้วก็มาเทใส่ขวดเลย เดี๋ยวนะคะค่อย จะหกซะก่อน เทใส่ แบบนี้เลยดีกว่าจะง่ายดี ไม่ต้องยุ่งยาก เนี่ยค่ะ เพื่อนๆจะได้เห็นด้วย ที่เราเทใส่แบบนี้เลยดีกว่า สามกล่องแล้วนะคะ นมคุณยาย แล้วก็ใช้นมเปรี้ยวหนึ่งกล่องค่ะ คุณยายจะใช้นมเปรี้ยวหนึ่งกล่องนะคะ นมเปรี้ยวแบบนี้ก็ได้ ใครจะใช้แบบไหนก็ได้นะคะ นมเปรี้ยวเนี่ย แล้วแต่ ยาคูก็ได้ นมเปรี้ยวก็ได้ เนี่ยค่ะ สูตรนี้คุณยายจะไม่ใส่น้ำตาลนะคะ คุณยายจะใส่แค่นี้แหละค่ะ แล้วก็ เนี่ยค่ะ ซื้อใหม่เลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เนี่ยค่ะ จะช่วย ให้รากหาอาหารได้อย่างดีเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยนี่เลยค่ะ จะใช้ครึ่งขวดนะคะ น้ำยาบำรุงกำลังนี่คุณยายจะใช้ครึ่งขวด เปิดใหม่เลยนะคะ ครึ่งขวด ครึ่งขวดเป็น ครึ่งขวด แล้วจากนั้นก็ปิด เขย่าเลยค่ะเพื่อนๆ ปิดฝาแล้วเขย่าเลยค่ะ เพื่อให้ผงชูรสละลายแล้วเราก็ไปลดเขาได้เลย แต่คุณยายยังออกไปตอนนี้ไม่ได้ เพราะแดดร้อน เนี่ยค่ะ แค่นี้ค่ะ เขย่า แต่บอกซะก่อนนะคะ เก็บเอาไว้ในตู้เย็นได้นะคะ สูตรเนี้ย แต่อย่าปิดแน่นนะคะ คุณยายเจอมาแล้วค่ะ บึ้มทันทีเลยค่ะ เขย่าเพื่อให้ผงชูรสเขาละลายไงคะเพื่อนๆ นี่แหละค่ะ ทำให้ขั้วดอกเขียว แล้วแตก ดอกแข็งแรงไม่ร่วง ขั้วดอกก็ไม่ร่วง ขั้วผลก็ไม่ร่วง นี่แหละค่ะ บางทีนี่บางบ้านนี่ออกดอกแล้วออกผลแล้วก็ร่วงง่ายนะคะ ผลยังไม่ทันได้สุก ยังไม่ทันได้ แก่เลย ร่วงแล้ว เนี่ยค่ะ ใช้สูตรนี้รับประกันได้ ค่อยๆเปิดนะเพื่อนๆ ค่อยๆเปิดนะคะ คุณยายเจอมาแล้วค่ะ บึ้มเลยละ เขย่าไว้ แล้วเราแช่ตู้เย็นไว้เลยค่ะ สูตรนี้รับประกันได้ เนี่ยค่ะ แค่นี้แหละค่ะง่ายๆสไตล์คุณยายไม่มีอะไรมากฮอร์โมนไข่ก็เหมือนกันค่ะฮอร์โมนไข่เราก็ทำแบบเดียวกันนี่แหละค่ะสูตรไม่ต้องหมัก ฮอร์โมนไข่ก็ไม่ต้องหมักนะคะสูตรนี้ไม่ต้องหมักค่ะเร่ง การเจริญเติบโตของผลขั้วเหนียว ขั้วผลขั้วดอกเหนียวไม่ต้องกลัวเลยค่ะ คุณยายฉีดทั้งมะนาวฉีดทั้งดอกไม้ได้หมดค่ะใช้ทั้งพืชผลพืชใบพืชดอกได้หมดนะคะสูตรนี้ฮอร์โมนนมสดหลายๆคนอาจจะเคยทำแล้วแต่อันนี้เป็นสูตรที่ไม่ต้องหมักนะคะ ทำได้เลยทำแล้วใช้ได้เลยสูตรนี้คุณยายจะเก็บเข้าไว้ในตู้เย็น แต่จะปิดฝาไม่แน่น เอาละค่ะเดี๋ยวตอนบ่ายถึงจะลดค่ะตอนนี้ยังเช้าอยู่แดดออกมากแรงมากเลยเลยค่ะ เอาละค่ะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตามนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ